ไก่จัง สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากินข้าวกินง่ายๆเลย กินข้าวกับลาบปลาดุกจ้ะเนี่ยปลาดุกย่างเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บหน่อยนะคะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะจ๊ะเนาะมากินกันเลยค่ะมีผักแก้มมันก็มีผักรากชูนี่ไง โหระพาผักหลายได้มั้ย กวางตุ้งบักทั่วบักแตงบักเขือ บักเขือพี่น้อง ใบอหย่างว่าเนี่ยเขาเอิญพี่น้อง ใบชะพูอุ้ยบ่แม่นใบข้าวตองเนี่ยกินกับลาบ ม่อนมักกินเนี่ยใบข้าวตองพี่น้อง แซ่บมากินกันเลยจ้าจินกับหนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะเนี่ย หนึ่งข้าวเหนียว เอาไว้นี่มันสิเป็นยังไงล่ะพี่น้อง เอาไว้นี่ก็ได้เนาะเนาะ นี่มากินกันเลยจ้า ลาบปลาดุก ลาบเองเด้อจ้ะเนี่ย อืม กินกับรากชูนี่เข้ากัน มื้อนี้กินในครัวจ้าเดี๋ยวมันจะมีเสียงอือๆเสียงรถ อืม มีถั่วมีแตง โหระพา โหระพามันก็เข้ากันเข้ากันเลยพี่น้อง มันไกลนิดนึงแล้วจ้ะเนาะ <laughs> หิวข้าว แตงอ่อนๆเลย บักเขืออ่อนๆเลยจ้ะ ข้าวตอง เข้ากันกับลาบ กินปะ ม้วนมากินแบบนี้ ห่างมันก็เอามาเฮ็ดตำน้ำพริก มาเลยจ้าแซ่บๆน้ำกัน ปลาดุกมันๆเลยตัวใหญ่ๆเลย นี่จ้ะ กินใส่พริกป่น โหระพา เข้ากัน นี่พี่น้อง เออน้องโฟนน้องโฟนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อ่าลูกคนที่เห็นงานอยู่บ้านแล้วสอมาเล่นน้ำแล้วจ้ะเนาะ <laughs> กินยังไม่เสร็จเลยกินกับป้าไหม กินโอ้ยบ้านนี้พี่น้องอ่ะนั่งกับป้าก็ได้ มาจ้ะพี่น้องกินยังบ่อิ่มเลย เป็นลูกคนงานอยู่บ้านอาสอ ชื่อน้องไอโฟน อืม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอืม เอาถั่วไหม ถั่ว เดี๋ยวป้ากินก่อน มาจ้ะมากำลังแสบเลย ลงไปข้างล่างก่อนนะ นะเดี๋ยวป้ากินก่อนนะอืม อ่ะไปนั่งข้างล่างก่อน เดี๋ยวกินไม่ได้พี่น้อง รอป้าก่อนนะ อืม อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้ากินเสร็จก่อนนะ เพิ่นมาเล่นน้ำ <laughs> เอาข้าวเหนียวหรือเปล่าเอาข้าวเหนียวไหม ไม่เอา ชื่อน้องอะไรน้องไอโฟน น้องไอโฟน อย่าไปเล่นมามา คลิปนี้วุ่นนิดนึง เอาข้าวเหนียวไหมคะเออ อืมอืม เอาได้ไหมอืม อร่อยไหม มาบอกป้าป้าดิ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> อร่อยไหมคะ อืมอืมอืม มาตรงนี้สิ ป้าป้านานาจะได้เห็นเออ เอาแตงหรือเปล่า หืม แตงละ อืม แม่ไปไหน แม่ไปไหน แม่ทำงานเหรอ ดิดอะซอ ลูกแบบว่า พ่อเขาเฮ็ดงานอยู่ กับอาซอไงพี่น้อง มาตรงนี้มา มาตรงนี้เออ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน ไปแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องเด็กหน่อยมาวุ่นเลยปะเนี่ย ปิดประตูดีๆ โฟน โฟน อืมพี่น้องไปกินข้าวอิ่มบ่มาเนี่ย เสียงไอโฟนเล่นประตูพี่น้อง อืม แซ่บ อืมมะเขือ กรอบๆเลยจ้ะ โฟน โฟน อือหือ โอ๊ยโฟนมานี่มา โฟนมานี่มา ข้าวเหนียวไหม นี่ไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เนี่ย มา รีบหน่อยจ้ะพี่น้องมาดู อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องโฟน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ไปแล้วค่ะคลิปนี้บุญบุญนิดนึง